Inflation วันนี้เนี่ยก็ปรับตัวลดลงมาเข้าสู่กรอบมากขึ้นนะครับทั้งอเมริกาและทั้งเมืองไทย ฉะนั้นเนี่ยเฟดเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยได้อีก มองไปอีกถึงสิ้นปี 2025 เนี่ยนะครับอาจจะลดได้อีก 5-6 ครั้ง ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะลดได้อีก 2 ครั้งไปถึงปี 2025 ผลเฉลยก็คือเราทำว่าในสภาวะที่เป็น soft landing เกิดขึ้นในหลาย ๆ cycle ที่ผ่านมาเนี่ยสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยนะครับมันให้ผลตอบแทนอย่างไร ดีไปหมดเลย แต่ไม่ได้บอกว่าให้ซื้อซ้ายสุดนะครับ นะฮะเราต้องระมัดระวังนิดนึง แต่จะบอกว่ามันเป็น environment ที่เศรษฐกิจก็ยังโตได้นะครับ มี policy ที่กำลัง support เราอยู่ด้วยนะครับ หลาย ๆ asset class ก็ยังน่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีในปี 2025 ยกตัวอย่างเช่นอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาวันนี้เนี่ยอยู่ที่ 4%นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราถือพันธบัตรอเมริกาตัว 10 ปีนะครับหรือตัว 5 ปีนะได้สัก4%ก็จะมีเงิน 4%เข้ากระเป๋าเป็นดอกเบี้ยไป แต่ถ้าเขาลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกนะครับก็จะได้ส่วนเพิ่มก็คือ capital gain เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าตราสารหนี้ ถ้ามองไปดูในเรื่องของ earnings นะครับของตลาดหุ้นนะครับในปีหน้าเนี่ยจะเห็นว่าอัตราการเติบโตของตลาดต่างๆเนี่ยอยู่ในระดับ2 digit ก็คืออยู่ตั้งแต่ประมาณ 10%ถึง 15% นะครับ ถ้าเราเอา simple math มาเล่นกันก็คือคำว่า PE ratio price to earning ratio นะครับก็คือว่าถ้า earnings มันโตได้ระดับหนึ่งราคาหุ้นต้องโตเท่ากัน PE ก็จะเท่าเดิม แปลว่ามูลค่าหุ้นในเชิงเปรียบเทียบนี่จะเท่าเดิม ฉะนั้นนี่โอกาสที่จะเป็น double digit return บน valuation เท่าเดิม หรือลดทอนลงมาหน่อย ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับใน environment ที่ยังโตได้ดีอยู่คำตอบในวันนี้เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณว่าการโตของผลประกอบการเนี่ยนะครับมีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับสมัยก่อนเราพูดถึงหุ้น top 10 top 7 Mag 7 Mag 7 นะครับเจ็ดนางฟ้าเนี่ยนะครับ โตกระฉูดเลยโตกันเป็นร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้เขาเริ่มโตน้อยลงมาแล้วฐานเขาใหญ่ขึ้นนะครับเขายังโตอยู่นะฐานเขาใหญ่ขึ้นก็โตน้อยลงอัตราการเติบโตน้อยลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็จะเห็นว่าหุ้น sector อื่นหรือตัวอื่นเนี่ยอีก 490 ตัวเนี่ยเริ่มเติบโตขยับขึ้นมาใกล้กันใกล้กันนะครับฉะนั้นโอกาสการลงทุนเนี่ยอาจจะมีการกระจายตัวมากขึ้น ซึ่งเป็นผลดีกับตลาด ตลาดอาจจะไม่ได้โตกระจุกแต่เป็นการโตกระจายนะฮะ sector healthcare ก็อาจจะน่าเป็นที่น่าจับตามอง เพราะมีการเติบโตที่โดดเด่นนะครับหรือว่า sector consumer discretionary ก็เป็นการเติบโตในฝั่งของการบริโภคเพิ่มมากขึ้น ก็น่าโดดเด่นเช่นกันนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราคุยกันเรื่องของ volatility นะครับในเรื่องของ election จริงๆเราก็มองว่าหลายๆคำตอบจากคุณไทยฮุยก็ตามนะครับจากหลายๆท่านก็ตามบอกว่า ยังไม่มีความน่ากังวลเกิดขึ้น ตลาดน่าจะมี clarity หรือมีความชัดเจนมากขึ้นเมื่อได้ president คนใหม่ เรื่องที่ 2 คือเมื่อกี้เรียนก็คือเฟดเนี่ยนะครับแล้วก็แบงก์ชาติเนี่ยก็คือ cut อัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับ soft landing นะครับไม่ต้องกังวลยังโตอยู่ ในขณะที่ข้อ4เนี่ย earning จะโต broad base มากขึ้น เราเลยมีความคิดว่าจะแนะนำการลงทุนก็คือ overweight ในฝั่งของ equity เป็นหลักนะครับแล้วก็ fixed income เนี่ยยังอยากจะให้มีอยู่ใน portfolio นะครับแต่ว่าเป็น neutral core and satellite เนี่ยมันน่าจะเป็นพอร์ตนำทางหรือเป็นเครื่องมือที่ทำให้ ลูกค้านะครับในปลายทางเนี่ยสามารถถึงจุดมุ่งหมายการลงทุนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเกษียณ ไม่ว่าจะเป็นการส่งต่อความมั่งคั่งให้กับคนรุ่นต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็น purpose ของการลงทุนในเรื่องต่างๆนะครับคิดว่าการ structure แบบ core and satellite เนี่ยน่าจะเป็นหัวใจของเราในการลงทุนต่อไปนี้นะฮะ